วันนี้หมอมีเคล็ดลับในการดื่มกาแฟ หก ข้อ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสุขภาพมาฝากกันค่ะ ข้อแรกก็คือชนิดของกาแฟที่ดื่ม ควรที่จะเป็นกาแฟดำที่ไม่เติมอะไรเพิ่มลงไปเลย เพราะว่าการเติมนม น้ำตาล หรือว่าครีมเทียมลงไปเพิ่มในกาแฟเนี่ย จะเป็นการไปเพิ่มแคลอรี่ในกาแฟให้มากเกินไป กาแฟเย็นที่ใส่นมใส่น้ำตาลบางแก้วเนี่ย อาจจะมีแคลอรี่เนี่ยพุ่งสูงไปถึง สามร้อย กิโลแคลอรี่ได้ค่ะ ซึ่งก็ทำให้อ้วนง่าย ส่วนกาแฟดำที่ดื่มนั้นจะเป็นแบบสกัดร้อนหรือสกัดเย็นเนี่ยก็ได้ทั้งสองแบบค่ะ ข้อดีของกาแฟที่สกัดเย็นหรือว่า cold brew coffee เนี่ยก็คือจะมีความเป็นกรดที่น้อยกว่า ดังนั้นในคนที่มักทานกาแฟแล้วรู้สึกไม่สบายท้อง หรือว่ามีกรดไหลย้อนหรือว่าเป็นโรคกระเพาะอยู่ การดื่มกาแฟแบบสกัดเย็นเนี่ยก็จะช่วยให้รู้สึกสบายท้องมากกว่าค่ะ ส่วนปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่า antioxidant นั้น จากการวิจัยเนี่ยพบว่ากาแฟแบบสกัดร้อนเนี่ยจะได้ปริมาณของสารต้านอนุมูลอิสระที่มากกว่าค่ะ เคล็ดลับข้อที่สองก็คือคาเฟอีนในกาแฟเนี่ยมีผลช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันในร่างกาย ดังนั้นก่อนออกกำลังกายเนี่ยถ้าดื่มกาแฟดำก่อน ก็จะส่งผลช่วยให้การเผาผลาญไขมันเนี่ยดีมากขึ้น หรือในปัจจุบันที่คนนิยมทำการอดอาหารเพื่อสุขภาพที่เรียกว่า intermittent fasting ในช่วงที่ทำ fasting เครื่องดื่มอย่างหนึ่งที่สามารถที่จะดื่มได้ก็คือกาแฟดำค่ะ การดื่มกาแฟดำในช่วงที่เราทำการ fasting เนี่ยจะช่วยให้เรารู้สึกไม่ค่อยหิว แล้วก็ยังช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ เคล็ดลับข้อที่สามก็คือปริมาณในการดื่มต่อวันค่ะ ปริมาณที่เหมาะสมก็คือไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ถ้วยกาแฟ เพราะถ้ามากกว่านั้นเนี่ยปริมาณคาเฟอีนที่ได้รับต่อวันเนี่ยจะมากเกินไป ซึ่งก็จะไปส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้มีอาการใจสั่นนอนหลับยาก หรือว่าทำให้ความดันเพิ่มขึ้นสูงได้ค่ะ เคล็ดลับข้อที่สี่ก็คือเนื่องจากคาเฟอีนในกาแฟเนี่ยมีผลไปเพิ่มการขับแคลเซียมแล้วก็น้ำออกทางปัสสาวะ ดังนั้นนอกจากที่เราจะต้องจำกัดปริมาณการดื่มไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ถ้วยกาแฟต่อวันแล้ว คนที่ดื่มกาแฟเนี่ยยังจำเป็นที่จะต้องรับประทานแคลเซียมเสริมจากอาหารเข้าไป อย่างพวกกลุ่มผักใบเขียว งา แล้วก็ถั่ว และควรเพิ่มปริมาณการดื่มน้ำเปล่าต่อวัน เพื่อจะลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะกระดูกบาง แล้วก็ภาวะขาดน้ำในร่างกายค่ะ เคล็ดลับข้อที่ห้าก็คือการดื่มกาแฟเนี่ยจะทำให้ร่างกายเป็นกรด ดังนั้นเราจึงไม่ควรดื่มกาแฟร่วมกับการรับประทานพวกของหวาน หรือว่าอาหารที่มีน้ำตาลสูง เพราะว่าอาหารเหล่านี้เนี่ยจะยิ่งไปเพิ่มความเป็นกรดในร่างกายให้มากขึ้น ทางเลือกที่ดีกว่าก็คือหลังการดื่มกาแฟเนี่ยควรรับประทานผลไม้ตามเข้าไปค่ะ เพราะว่าผลไม้เนี่ยมีฤทธิ์เป็นด่าง สามารถที่จะไปช่วยปรับสมดุลความเป็นกรดในเลือดได้ค่ะ เคล็ดลับข้อที่หก ข้อสุดท้าย อันนี้จะเป็นข้อควรระวังค่ะ ก็คือในคนที่มีปัญหาในเรื่องของความดันโลหิตสูง ก็ยังจำเป็นที่จะต้องหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟนะคะ เพราะว่ากาแฟเนี่ยมีผลไปกระตุ้นให้ความดันโลหิตเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นได้ นอกจากนี้ในคนที่มีโรคประจำตัวแล้วก็ต้องรับประทานยาเป็นประจำเนี่ยควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ เพราะว่ากาแฟเนี่ยอาจจะมีผลไปทำปฏิกิริยากับยาที่รับประทานอยู่ได้ค่ะ